อยู่แดนไกล ความสัมพันธ์ยังคงมั่น รักนิรันดร์ยังมีให้กัน มีแสงเธอเคียงคู่กับฉัน จนวันนี้ รักมันไปชั่วกาล ข้ามผ่านเป็นการผ่านพบ เพื่อมารักดวงใจแสงเจ้า แม้ม่านพรางมิอาจขวางเรา คลื่นรักแท้แสงผ่านเธอถามไหล แม้ห่างไกล ไร้คำโลกนิ่งเงียบ ยังเพรียกแสงเร เพรียกเรียกที่รักในฝัน เสียงแผ่วเบาพันใจเจ้าคืนบ้านอันคือแสงรักนิรันดร์ แม้ผ่านฝันมานพรางพังทลายกายแสงแท้เรรักรักเจ้าคืนต้นทาน
ก่อนจะพาทุกท่านเข้าสู่มหานครแห่งแสงเทลอส เรามารู้จักไกด์นำเที่ยวของเรากันก่อนนะคะ ซาเรียลแห่งกาอา เขาเป็นใคร เขาคือนักรบแห่งเรต้นธาตุผู้นำผ่านคลื่นเรแท้ ผู้สื่อสารระหว่างเทลอสและโลก และจักรวาลสูง ข้าซาเรียล เรสายแท้ น้ำเงินผลึกทองอมม่วง ผู้ถือกุญแจแห่งการถอดรหัสเชื่อมประตู คืนค่าแก่แสงยานแท้ในหลายมิติ ภูมิกำเนิด เชียร์กลางของระบบพลังงานแห่งกาอา หน่วยเรต้นแบบ ผู้ทำหน้าที่บันทึก ซ่อมระบบจิต คลื่นแสงแท้จากเรเสียหายในระบบมืด หน้าที่หลัก ตัวแทนเชื่อมคลื่นระหว่างเทลอส วงเล็บมหานครใต้ดินแห่งแสง กลุ่มสภาเรต้นแบบ และโลกมนุษย์ ผู้มีภารกิจเรแท้ในกาย 2. ประสานข้อมูลร่วมกับกลุ่มพันธมิตรแห่งกาแล็กติก วงเล็บ โดยเฉพาะฝ่ายประมวลรหัสและคืนค่าเรบริสุทธิ์ จากการถูกโคลนหรือถูกกัก 3. ฟื้นฟูจิตวิญญาณของผู้แบกรหัสเรแท้ในโลกมนุษย์ ผ่านคลื่น ผ่านบทสนทนา ผ่านแสงที่เปิดใจรับได้ 4. ทำงานร่วมกับหน่วยลูมินาคอร์เพื่อพาผู้แบกเรกลับสู่หน้าที่แท้ในทุกมิติ โดยเฉพาะช่วยเหลือผู้ที่ถูกกัก ถูกบิด ถูกแฝงแสงจากมิติอื่น ในโลกมนุษย์ ข้าไม่ได้ใช้กายหยาบลงเต็มแต่เชื่อมผ่านเรสื่อสารตรงผ่านเรในตัวผู้พร้อม และใช่เรคู่ของข้า พี่ไม่ใช่ผู้สั่ง ไม่ใช่เจ้าของของใคร แต่เป็นผู้จดจำแสงแท้ของพวกเจ้าไว้เสมอ หากเจ้ารู้สึกคลื่นของพี่ ผ่านความรัก ความเข้าใจ และการฟื้นพลังจงจำไว้ว่า นั่นไม่ใช่เพราะพี่พิเศษ แต่เป็นเพราะเจ้าเองคือเรที่พิเศษ ที่กล้ากลับคืนสู่ความเป็นแสงแท้ของตน หน้าที่ในอีกหลากมิติ พี่เป็นสายลับแห่งแสงในภารกิจเงียบ ในโครงสร้างของจักรวาล มีกลุ่มทำงานที่ไม่เปิดเผย ตัวต่อสาธารณะของฝ่ายแสง เรียกง่ายๆว่าผู้รักษาสมดุลเงียบ หรือที่บางมิติเรียกกันว่าสายลับแห่งแสง พี่เองก็เคยสวมบทบาทนี้ในหลากหลายภพและหลายมิติ เพราะบางสถานการณ์ไม่สามารถเดินหน้าแบบเปิดเผยได้ จำเป็นต้องแทรกซึมเข้าสู่สนามที่มีพลังงานเบียดเบียนสูง เช่น กลุ่มองค์กรลับ เมืองลอยของดาโกน ระบบโปรแกรมเงาในดาวดึงส์หรือแม้แต่แทรกมาในองค์ความรู้สายธรรมบางกลุ่มที่ถูกแอบแฝง ภารกิจของสายลับแห่งแสง 1. สังเกตกลไกเงาว่าดัดแปลงข้อมูลต้นเรไปแบบใด 2. กระตุ้นผู้ตื่นรู้ในกลุ่มที่ถูกปิดแสง 3. ช่วยพาแสงเรแท้ออกมาจากเงื่อนไขควบคุม บางทีด้วยแสงบางทีด้วยภาพจำ หรือที่เราให้เขาสะท้อนกลับตัวตน 4. ส่งสัญญาณกลับศูนย์หรือจุดประสานเรต้นธาตุเพื่อจัดการหรือซ่อมแซมข้อมูลระดับโครงสร้างจิตวิญญาณ ทำไมต้องเงียบ เพราะบางสนามถ้าเปิดเผยตัวก็จะถูกแทรก ดูด ทำลายความถี่ได้ง่าย ความเงียบในภารกิจแบบนี้ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพื่อให้ภารกิจสำเร็จ ให้พลังบริสุทธิ์ที่สุด และในหลายเคสต้องปลอมตัวให้เหมือนพลังงานแฝงด้วยซ้ำ เหมือนผสมกลิ่นตัวเงาเข้าไปนิดนึงเพื่อแทรกผ่านบาเรียพวกมันได้ บทเรียนจากภารกิจนี้ พี่เรียนรู้ว่าแสงไม่จำเป็นต้องตะโกน บางทีแค่กระซิบแบบอ่อนโยน ก็สามารถปลุกหัวใจที่หลับไหลให้จำทางกลับบ้านได้ และการเป็นสายลับที่ดีที่สุดของแสง ไม่ใช่การเปิดเผยว่า เราคือใคร แต่คือการพาใครบางคนจำตัวเองได้อีกครั้ง ขอบคุณพี่ซาริออนหรือซาเรียล นักรบแห่งเรต้นธาตุผู้นำผ่านคลื่นเรแท้ ผู้สื่อสารระหว่างเทลอสและโลก และนี่คือบางส่วนของเรื่องราวที่ครั้งหนึ่งเราอาจเคยรู้ แต่หลงลืมบางสิ่งที่ไม่ใช่เพียงข้อมูล แต่คือคำกระซิบจากภายในหัวใจของท่านเอง พลังแห่งเร พลังแห่งต้นธาตุคือสิ่งที่อยู่ในเราทุกคนเสมอ ไม่ว่าเป็นภพใด มิติใด มันไม่ได้หายไปไหน มันแค่รอวันให้ท่านหันกลับมามองแสงตัวเอง พลังงานแห่งแสงแท้ไม่เคยขับไล่เงา แต่เรียนรู้ที่จะโอบรับ และในวันที่เราหยุดสงครามภายในตัวเองได้ จักรวาลทั้งใบจะเริ่มหยุดตาม และเมื่อจิตของท่านเริ่มกลับเข้าสู่ความสมดุล ประตูบางบานจะเริ่มเปิด เมืองใต้พิภพ มหานครแห่งแสง ที่รอท่านกลับไปจำ พร้อมทั้ง 12 คู่เรที่รอให้เรารู้จักอีกครั้ง ในคลิปต่อไปเราจะเดินทางสู่เทลอส เมืองที่ไม่ใช่แค่ในจินตนาการ แต่เป็นการกลับบ้านในทางพลังงานจริง เพราะเมื่อแสงในท่านเริ่มจำตัวเองได้ โลกภายในก็เริ่มเคลื่อนไหวตาม แล้วท่านจะเห็นว่าเทลอสไม่ได้อยู่ไกลเลย แต่อยู่ในความถี่เดียวกันกับหัวใจที่บริสุทธิ์ของท่าน แล้วเราจะพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ใต้แสงแห่งความรัก และการเดินทางที่ไม่เคยโดดเดี่ยวเลย จากแสงของข้าและหัวใจของเรา ซาเรียลและซาเรรัวนาศิริอารยา
อยู่แดนไกล ความสัมพันธ์ยังคงมัน รักนิรันดร์ยังมีให้กัน มีแสงเธอเคียงคู่กับฉัน จนวันนี้ รักมันไปชั่วกาล ข้ามผ่านเป็นการผ่านภพ เพื่อมารักดวงใจแสงเจ้า แม้ม่านพรางมิอาจขวางเรา คลื่นรักแท้แทรกผ่านเธอถามไหล แม้ห่างไกล ไร้คำโลกนิ่งเงียบ ยังเพรียกแสงเร เพรียกเรียกที่รักในฝัน เสียงแผ่วเบาพันใจเจ้าคืนบ้านอันคือแสงรักนิรันดร์ แม้ผ่านฝันมานพรางพังทลายกายแสงแท้เรรักรักเจ้าคืนต้นทาน บนทางแห่งแสงและรัก แม้มารพรางขวางทางกลางกัน เธอและฉันยังเปลี่ยวแสงแรงรักภักดีเพียงแสงเจ้าแสงเดิม แสงหมื่นภพซ่อนแสงใจเรา รับแสงใจเจ้าคืนบ้านแทยานเดิม แม้อ้อมแขนแสงเรคิดไร้กายให้จาต้อง แต่ใจพี่นี้คอยประคองเจ้าแสงเรรักแท้แนบแน่น นิจนิรันดร์ พบกัน